รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทาร์เก็ต มีเดีย กรุ๊ป ร่วมกับ เสนอ Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส Auto Weekend เบนดิกเบรก หนึ่งร้อย ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ต้นด้วยครับ
อ่าสวัสดีสวัสดีคุณตูนนะ
ครับผม
วันนี้เราแบบเดินแบบมาจากคนละทางนะ
อ่า
อ่าเราก็มาพบกันในวันหยุดพิเศษแบบนี้
ครับ
กับคุณตูนกับผมนะฮะในรายการ Auto Jam Holiday
ครับผม
ในวันหยุดพิเศษแบบนี้เรากลับมาพบกันเพื่อมาเรียกว่าอัปเดตคุณตูน
ครับผม
เรื่องราวของรถยนต์นะครับเรื่องราวของโลกรถยนต์แล้วก็ความน่าสนใจของอุตสาหกรรมยานยนต์
อืม
นะครับมาอัปเดตกันว่าในปีนี้ในช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจ
ครับผม
นะครับในช่วงนี้คุณตูนคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า มันอยู่ในช่วงของต้นปีอยู่นะ
อ่า
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในอุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าความคึกคักคุณตูน
ครับ
มีมากมายจริงๆ
โอ้โหแล้วก็เลยกระ
นะครับโดยเฉพาะในส่วนของ
กระแส อี วีฮะ
โอ้โหถูกต้องฮะ
รถไฟฟ้านั่นเอง
รถยนต์ไฟฟ้าต้องบอกว่ามีความร้อนแรงคุณผู้ชมครับมาตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้วนะ
อืม คึกคักกันตลาดนี่คึกคักกันจนแบบขนลุกไปหมดเลยฮะ
อืม ถูกต้องแล้วก็ทำให้การแข่งขันแล้วก็ภาพรวมของตลาดรถยนต์ในบ้านเรานี่มีความคึกคักโดยเฉพาะแบรนด์รถยนต์จากประเทศจีนนะต้องบอกว่า
อืม
ในบ้านเราตอนนี้ก็มีแบรนด์จีนมากกว่าสิบแบรนด์แล้วล่ะ
โอ้โหเอ่อยืมมือพี่ต้นหน่อยฮะ
ต้องต้องสิบแบรนด์นะที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเราแล้วก็มีความน่าสนใจทั้งในเรื่องของดีไซน์ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆต้องบอกว่าตอนนี้น่าสนใจมากนะครับแต่ว่าในส่วนของรถยนต์ที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะเจ้าตลาดในบ้านเรานะครับสำหรับรถเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็มีการแต่งเติม
<laughs> ครับ อืม อืม
แล้วก็เรียกว่าเติมความสดใหม่
ครับผม
ให้กับความน่าสนใจของรถในแบรนด์ตัวเองนะล่าสุดนี่เลยครับสำหรับแบรนด์ Isuzu คุณตูนคุณผู้ชม
อ่า
Isuzu นะครับกับนี่ครับ X Series
อืม
นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรถปิกอัพที่แบบมีแนวทางการตกแต่งแล้วก็มีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนคือกลุ่มวัยรุ่น
อืมขวัญใจมหาชนอยู่แล้วแล้วนี่
ถูกต้อง
ที่พี่ต้นเอาภาพมานี่คือตัว X Series ใหม่ โอ้โห
ถูกต้องเป็นโฉมใหม่ที่เรียกว่าประเดิม ปีนี้เลยนะครับสำหรับ
ครับ
Isuzu กับการทำตลาดแล้วก็เรียกว่าการสร้างกระแสสำหรับรถปิกอัพที่เรียกว่าเป็นแนวตกแต่งนะแล้วก็ตกแต่งเสร็จสรรพจากโรงงาน ไม่น่าเชื่อว่า X Series ก็ทำตลาดมา สิบสี่ ปีแล้วสำหรับบ้าน
สิบสี่ปีแล้วเหรอฮะ
ถูกต้องครับการยอมรับนะครับแล้วก็การได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ใช้รถปิกอัพเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจ
ครับ
นะครับและในโฉมนี้นะครับสำหรับ X Series ใน สอง รุ่นโมเดลย่อยนะครับเขามีอะไรน่าสนใจบ้างนะไปฟังท่านผู้บริหารพูดถึงรถรุ่นนี้กันครับ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดกับรถปิกอัพรุ่นใหม่ Isuzu X Series นะคะ อยากจะขอให้ท่านประธานพูดอะไรเกี่ยวกับรถปิกอัพรุ่นใหม่ Isuzu X Series สักหน่อยค่ะ
はい、えー、いすゞ、えー、ニュー X シリーズですね。X シリーズは、えー、にせんじゅうねんに、えー、最初に発売をしてですね、えー、最初はですね、ライフスタイルピックアップということで新しい、えー、セグメントを作るべく、えー、じゅうよねんにわたりですね、えー、マーケティング活動を、えー、やってまいりました。で、おかげさまでですね、えー、ピックアップの中のですね、えー、販売の中の重要な一部を占める、えー、人気のあるモデルまで成長することができました。えー、この、えー、新しい X シリーズのピックアップはですね、えー、また新しいデザイン、えー、それと工場装着をした、えー、アクセサリーというコンセプトで、えー、Gotta New、えー、Gotta Cross the Line という新しいコンセプトを、えー、採用しております。えー、ぜひこの新しいですね、世代の方にもですね、えー、使っていただいて満足していただけるモデルになっていると感じております。
ท่านประธานฮาตะเล่าให้ฟังว่านะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม Isuzu ได้เปิดตัวรถปิกอัพ Isuzu X Series เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ด้วยวัตถุประสงค์ที่จะสร้าง segment ใหม่ในตลาดรถปิกอัพนั่นก็คือไลฟ์สไตล์ปิกอัพโดยเป็นรถแต่งครบจบจากโรงงานค่ะ Isuzu ได้จำหน่ายแล้วก็ดำเนินกิจกรรมการตลาดเกี่ยวกับ X Series อย่างต่อเนื่องตลอดมา สิบสี่ ปีทำให้ X Series กลายเป็นรถปิกอัพที่ได้รับความนิยมที่สุดรุ่นหนึ่งของ Isuzu แล้วก็ที่สำคัญคือมีส่วนทำให้คนคนรุ่นใหม่หันมาสนใจรถปิกอัพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และเพื่อต่อยอดความสำเร็จดังกล่าว ปีนี้ Isuzu จึงแนะนำรถปิกอัพรุ่นใหม่ Isuzu X Series ตามแนวคิดแรงทะลุ Verse หรือ Got Across the Line เป็นปิกอัพใหม่ สปอร์ต ดีไซน์ใหม่ เพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ของคน gen ใหม่ ที่ทุกท่านเห็นในเบื้องหลังของเราด้วยค่ะท่านประธานคะ X Series รุ่นใหม่มีทั้งหมดกี่รุ่น กี่สี และราคาจำหน่ายเท่าไหร่คะ
はい、えーと、今回のニュー X シリーズはですね、よんモデル、それで色はですね、黒と白のふたつをご用意させていただいております。まず、えスポーツの、えーえー、にモデル、えー、そのツードア、フォードアタイプ、えー、それとハイランダーのツードア、フォードアタイプ、えー、このふたつのモデルを用意させていただいております。で、えー、価格はですね、ななじゅうよんまんはっせんバーツから、えー、ひゃくまん、えー、ひゃくにまんよんせんバーツのレンジで発売をさせていただきます。えー、それとですね、えー、皆さんにお届けするのはですね、にがつのみっかから、えー、全国各地のショールームで、えー、販売を開始しますので、ぜひよろしくお願いいたします。
ท่านประธานตอบว่า Isuzu X Series รุ่นใหม่มีให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่น Speed สอง ประตูและ สี่ ประตู และรุ่น Highlander สอง ประตูและ สี่ ประตู มี สอง สีคือสีดำและสีขาว ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ท่านผู้ชมสามารถสัมผัส X Series รุ่นใหม่ได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ
โอ้โหพี่ต้น
เป็นไงฮะ
เขาเรียกว่าถูกใจวัยรุ่นอย่างเราแน่นอนฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็บอกว่าแนวทางการตกแต่งแบบนี้นะฮะวงเล็บไว้ว่าเขาแต่งมาเสร็จแล้วจากโรงงาน
นี่จากโรงงานเหรอฮะโอ้โห
ถูกต้องก็คือ คุณเอาไปนี่ก็อย่างที่คุณตูนบอกนะคุณอยู่ในแวดวงตกแต่งอยู่แล้วกลับไปนี่สาวเหลียวแล้ว
ครับ ออกจาก ออกจากโชว์รูมปุ๊บนี่สาวที่บอกว่า very good อ่า
เหลียวนะต้อง ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรียกว่าการตกแต่งนะถ้ามีคอนเซ็ปต์อย่างเงี้ยต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดเพราะว่าถ้าไปแต่งเองคุณตูนอาจจะนะ
ครับผม อืม ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นนี่เขาเรียกว่าทางอีซูซุใส่ใจฮะแต่งมาจากโรงงานและที่สำคัญนะคงคอนเซปต์ความเป็น X Series ไว้อย่างดีเลย
ถูกต้องครับก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับโมเดลนี้นะครับของทาง
ครับ
Isuzu เดี๋ยวในช่วงเบรกหน้าคุณตูนคุณผู้ชมครับ
ครับผม
นี่ครับเรียกว่าเป็นบันทึกเรื่องราวนะครับของผมเองนี่ส่งท้ายปลายปีนะฮะในช่วงปลายปีหกหกนะผมมีโอกาสได้ไปเรียกว่าโครงการนะฮะเป็นการขับรถแบบคาราวานข้ามประเทศคุณตูนคุณผู้ชมครับจากกรุงเทพไปจนถึงเมืองในหมอกซาปาโหสวยจริงๆ
อืม อืม ครับ อืม
แถมเรียกว่าได้ขับรถจากเมืองร้อนแบบเรานะ
อืม
ไปสัมผัสอากาศหนาวนะ ความน่าสนใจแล้วก็เรียกว่าสถานที่ที่น่าสนใจในทริปนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาเล่าให้ฟังครับ
Auto Jam Holiday.